หลังจากที่คลิปที่แล้วนะครับ เราก็ได้มาเล่นกับ map Toilet Tower Defense นะครับ ไม่ว่าจะเป็นระบบต่างๆในเกมนะครับและเรานะครับก็ได้ไปลองลงดันเล่นจริงๆนะครับทุกคนครับ ต้องบอกก่อนเลยว่าผมมีแค่ Speaker Man ตัวเดียว ผมก็ไปลงดันนะครับทุกคนครับ บอกเลยว่าโคตรกากล้อเล่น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 แซวแซวโอเคเป็นว่าเดี๋ยวคลิปนี้เนี่ยผมจะมาทำอะไรนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับโอเค เราไปดูคลิปกันเลย เอาละครับก็สวัสดีคนไทยเชื้อสายดาวพลูโตกันทุกคนนะครับวันนี้ก็อยู่กับ map Tower ฮะ Toilet Tower Defense โอ้โหโอ้โห บอกเลยว่าแค่นี้ก็ลืมชื่อแล้วนะครับทุกคนครับ map ยังคึกคืนเหมือนเดิม และนี่คืออะไรเนี่ย episode ที่ 61 อัปเดตอีก 4 ชั่วโมงเหรอ เฮ้ย ทุกคนเหมือนเขาจะแจกเป็น boost มาด้วยนะครับ ทุกคนเราต้องอยู่ในเซิร์ฟ 1 นาทีเหรอ ก่อนที่เขารี ว้าว เฮ้ย อย่างนี้นี่ก็น่าจะมีของอัปเดตมาใหม่ เพราะว่าตอนนี้มัน episode ที่ 60 นะครับทุกคน โอเค น่าจะประมาณนี้ น่าจะอัปเดตวันนี้แหละ โอเค ทุกคนครับ หลังจากที่ EP ที่แล้วนะครับ ผมสงสัยมากเลยว่าตรงนี้มันคืออะไรนะครับTrading Plaza นะครับ ผมขออนุญาตเข้าไปดูเลยแล้วกัน ถ้าผมเดาไม่ผิดน่าจะเป็นการเทรดกันนะ เป็นห้องเทรดนะทุกคนนะ ถ้าผมเดาไม่ผิดนะ โอเค ไปดูกันดีกว่า อุ้ย oh my god คนอย่างเยอะ โอ้โห100 คน นี่ฮะ นี่คือแบบนักธุรกิจนะเนี่ยเอ้ย นายเป็นตัวอะไรเนี่ย ก็น่าจะมีประมาณนี้นะครับทุกคนครับ เอาเป็นว่าเราออกไปล็อบบี้ดีกว่า เพราะว่าเราเข้ามาเราก็เทรดอะไรกับใครไม่ได้นะครับทุกคน ทุกคนคงสงสัยแน่ มึงไม่คิดจะแบบสุ่มตัวละครเลยไงนะ คือแบบ Speaker Man อย่างนี้อย่างเดียวเลย โอเค เดี๋ยวผมขอออกไปก่อนแล้วกันนะฮะ <laughs> Please car speaker please car speaker oh my god ผมมีแค่ Speaker Man เอาไหม <laughs> คือผมไม่มีตัวอะไรเลยแล้วแบบเราไม่เล่นเราเล่นอะไรกับใครไม่ได้ แน่นอนว่าผมจะเติมถูกต้องครับ โอเคเดี๋ยวเรามาดูตัว summon ตัวนี้ก่อนกันก่อนนะ ว่ามีอะไรบ้างนะครับ summon โอ้โห ทุกคนครับ Camera Woman Car Speaker Man TV Man แล้วก็มีอะไรเนี่ย Camera Woman เหรอ แล้วก็อะไร Titan Speaker Man Titan Speaker Man แบบอัปเดตแล้วนะครับ โอ้โห ตัวสีแดงโอกาส 0.1%โคตรน้อย น้อยมากนะฮะ ขนาด Speaker Man ตัวนี้ยัง 1%อ่ะ เออ เอาง่ายๆนะครับทุกคนครับ ผมขอแบบตัวอะไรก็ได้อะตัวอะไรก็ได้แบบว่าที่มันเล่นได้ คือตอนนี้ผมมีแค่ตัวเดียวไง เออ ทุกคนก็รู้ใช่ไหมว่าผมมีแค่ตัวเดียวนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะมาสุ่มกันเนาะ โอเค ผมขออนุญาตเริ่มก่อนแล้วกันนะครับ โอเค ตอนนี้ผมก็เติมแล้วนะครับ มีทองอยู่ 12,432 ทองนะครับ จริงๆผมว่าถ้าผมสุ่มมันจะเกลือไหมวะทุกคน เออ ผมเอา Robux มาซื้อพวกตัวละครไม่ดีกว่าเหรอ เออ ซื้อแบบซื้อจบเลยอ่ะ ดูดิ Titan Camera นะฮะ damage อุ้ย damage ตัวนี้อย่างเยอะเลย 500 ถึง 10,000 เลยเหรอ cooldown 3 ถึง 1 วิเฮ้ยทำไมตัวนี้มันดีจังอ่ะทุกคน โคตรดีแบบ exclusive จัดนะครับ เฮ้ย ดีจัดเลยอ่ะนะ อันนี้คืออะไรเนี่ย เอา gem เอาเพชรสุ่มเหรอ อันนี้ก็คือเหมือนสุ่มนะครับ สุ่ม 1 ครั้ง 200 gem 600 gem ได้สุ่ม 3 ครั้งเหรอ 200 gem ได้ 10 ครั้ง เอ โหเฮ้ยทำไมเติมเพชรมันแพงจังอะคือทองมันถูกมากง่ายๆนะครับตอนนี้ผมว่าเพชรน่าจะหาไม่ได้นะ หาได้จากการเติมอย่างเดียวนะครับตอนนี้ EP ที่ 60 นะก็คือเพชรเราไม่สามารถหาได้ยกเว้นการเติมนั่นเองก็คือเกมหิวเงิน ล้อเล่นล้อเล่นล้อเล่นโอเคอย่างที่บอกครับผมขอตัวอะไรก็ได้นะฮะคือผมมีแค่ตัวละครเดียวเนาะทุกคนมาเรามาดูแบบ900แรกนะครับว่าเราจะได้อะไรมานะครับมาอุ้ย epic เฮ้ยเราได้ตัว epic แล้วทำ epic มานะครับโหคาสปิเกอร์แมน นี่ฮะเฮ้ยอยากได้ตัวแดงเริ่มเกิดความโลภปึ๊บอะไรเนี่ย TV Man เฮ้ยมันเกลือจังวะ เฮ้ยเอาจริงมันผมว่ามันเกลือนะอุ้ย เฮ้ยโคตรเกลือ เฮ้ยเกมเกลือ เกลือจัดมา เฮ้ยเอาดีไม่มาเลยเหรอ มาปะฟึบเอ้า เฮ้ยทุกคนมันเกลือเกินไปปะ ฟึบ อือหือ อือหือ TV Man ล้วนตัวแดงเฮ้ยไม่มาจริงดิเอาดี เฮ้ยทำไม มันเกลือจังอะโอ้โหทุกคนโอกาสเปอร์เซ็นต์มันน้อยมากเลยอะมาขอตัวแดงหน่อย เฮ้ยตัวแดงไม่มาเลยอะทุกคนโอ้โหผมเปิดได้อีกแค่5ครั้งนะครับทุกคนครับ มาเฮ้ย Legend เรามาทุกคน Titan Speakerman เรามา สวย สวย ฟึบ ไม่มาว่ะ เอาจริงนะผมว่าตัวแดงแม่งน่าจะ ออกยากแบบออกยากมากๆอะนะดูจากทรงละ ฟึบ เฮ้ย Legend เรามาอีกแล้ว คือซ้ำนะครับทุกคน ฟึบโอ้โห โคตรเกลือ มาขอแบบทีเดียวทีเดียวทีละนิดก็ได้ เกลือเลยแบบเกลือจัดอะ เกลือจัดอะ ฟึบ โคตรเกลือ Cameraman ฟึบ โอ้โห คาสปิเกอร์แมน ฟึบ โอ้โห TV Man ทีวีในขอเสนอโอ้โหฟึบ TV Man อีกแล้วฮะทุกคนครับ ฟึบ เกลือจัด เกลือจัด ฟึบเอาละครับตอนนี้ผมก็เหลือ ตอนแรก มีทองเยอะมากนะฮะตอนนี้ก็คือกลับมาอยู่จุดเดิมแล้วนะครับโอเคเราได้ เป็นทางตัว Titan Speaker Man มานะครับทุกคนครับได้มา2เลยเนาะระดับ Legendary นะครับทุกคนแล้วก็ได้ทาง Camera Woman นะครับเราได้ Camera Woman มานะครับได้มา3ตัวเลยอะที่เหลือก็แบบเป็นตัวไก่กาอาราเล่นะครับทุกคน นะ โอเคอย่างที่ผมบอกครับว่าผมไม่มีตัวเล่นนะครับทุกคนเพราะฉะนั้นเราก็ไม่เป็นไรแล้วได้อะไรมาเราก็เล่นๆไปก่อนนะครับทุกคนโอเคผมขอจัดเซตตัวละครก่อนแล้วกันนะครับ TV Man แล้วก็อ่ะตัวนี้มีตัวไหนอีกที่ได้มาใหม่อ่ะตัวนี้นะครับที่เราได้มาเนาะ โอเคเซตของผมก็จะมีประมาณนี้นะครับโอเคประมาณนี้โอเคครับทุกคนครับเดี๋ยวเราลองไปเล่นกันเลยดีกว่านะครับกับโหมด Easy นะครับทุกคนว่าเราจะสู้ได้หรือเปล่าผมขออนุญาตไปคนเดียวเลยดีกว่านะครับ โอเคผมตั้งตัวนี้ก่อนละกันนะครับ โอ้โหระยะโคตรไกลอ่ะทุกคน ระยะไกลจัดมาตั้งเลยปึ๊กอุ้ย damage อย่างแรงเฮ้ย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  damage 50เลยเหรอ โคตรเอา นี่ครับโอ้โห Cameraman นะครับตัวนี้ damage อยู่ที่ 50 นะฮะระยะอยู่ที่ 20 นะครับถ้าเราอัปเกรดก็บวกมาอีก 10 เป็น 30 เนาะ cooldown 1นะครับถ้าเราบวกอีกก็ลดไป 0.2 นะครับทุกคนโอเคประมาณนี้แหละ นะครับผมขออนุญาตตัวต่อไปเลยด้วยกันตัวต่อไปจะเป็น TV Man นะครับทุกคนมาเราตั้ง TV Man เลยนะครับ TV Man นะครับ damage อยู่ที่ 20 นะครับแล้วก็ระยะของมันเนี่ยจะอยู่ที่ 6 นะครับ cooldown 0.5 นะครับทุกคน นะตั้งพื้นก็ 200 นะครับ โอเค เดี๋ยวนะแล้ว TV Man มันทำอะไรได้วะเนี่ย ไหนอะ TV Man ทำอะไรอะ อ๋อเหมือนแบบจ้องตรงจ้องตาอะไรอย่างงี้ปะ <laughs> นี่ดูการโจมตีของ TV Man ดีแบบโคตรน่ารักเวลาแบบเขาโจมตีนะทุกคนเขาจะมีแบบจอสีม่วงๆขึ้นมานะครับโอ้โหเท่จัด มาผมมาอัปเกรดเจ้า Cameraman ก่อน ปึ๊บโอ้โห damage 100นะครับโอเค ระยะอยู่ที่ 30เอ้ยผมชอบนะตัวเจ้าตัว Cameraman นะผมคิดว่ามันตีไกลมากอะทุกคนเนาะ แล้วก็การโจมตีเนี่ยผมคิดว่ามันเร็วด้วยเฮ้ยใช้ได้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  ดีเลยอะ อ่ะต่อไปผมอัปเดต TV Man เลยอ่ะ TV Man ตี 40 แล้วนะตอนนี้ มาอัปเกรดอัปเกรดก่อน อัปเกรดก่อน ปึ๊บโอเคเดี๋ยวอัปเกรดก่อนนะครับ ปึ๊บอุ้ยตีไกลมาก ปึ๊บปึ๊บ เดี๋ยวผม วางไว้ตรงนี้จะดีที่สุดนะครับทุกคนเพราะว่าระยะของ TV Man เนี่ยเอ้ยไม่ใช่ระยะของ Cameraman เนี่ยคือมันไกลมากนะครับเหมาะกับการวางอย่างนี้มากนะครับอัปเกรดก่อนปึ๊บอัพเป็น700 damage เป็น200เลยนะครับทุกคนตอนนี้ นะฮะ โอ้โหระยะอยู่ที่40ยังไกลอ่ะโอ้โหทุกคนดูดิ ถ้าวางไว้ช่วงกลางๆอ่ะจะคุ้มมากนะครับเพราะว่ามันรวบระยะเลยอ่ะอัปเกรดต่อนะครับอ่ะตอนนี้ damage 300ระยะ50นะฮะ cooldown ในการตี 0.4 โคตรดี นะครับโอเคเดี๋ยวตัวต่อไปนะครับนี่จะเป็นตัว Camera Woman นะครับ Camera Woman นะครับวางพื้นอยู่ที่ 80 นะครับราคาถูกมากอ๋อตัวนี้เป็นตัวปืนนะครับผมเจอเพื่อนเล่นบ่อยมากนะครับ damage อยู่ที่ 50 นะอัปเกรด150จะเป็น damage 80 ตอนนี้นะฮะระยะก็ 10 นะครับ cooldown 2อู้ cooldown ค่อนข้างโอเคเลยนะครับอัปเกรดต่อไป นะครับ damage จะเป็นที่200นะครับแล้วก็ระยะที่12นะครับ cooldown 1นะครับทุกคน โคตรเร็ว ปึ๊บโอเคครับทุกคนครับตัวต่อไปนะครับจะเป็นตัว Titan Speaker Man นะโอ้โหทุกคน โคตรใหญ่สมชื่อมากอ่ะผมวางเลยแล้วกันนะครับโอ้โหไททันวางพื้นอยู่ที่500นะครับ damage เริ่มต้นอยู่ที่200นะครับระยะก็อยู่ที่15นะครับ cooldown 1นะ โอเค ผมลองอัปเกรดเลยแล้วกันปึ๊บตอนนี้มา 300 แล้วนะครับระยะก็อยู่ที่ 20 cooldown 0.8 นะครับ อ่ะอัพต่อเลยโอ้ทุกคนดูการตีของเขาสิครับ เฮ้ยโคตรโคตรเท่ฟึบเห็นไหมเขาจะปล่อยแบบลูกไฟออกมานะครับ ปึ๊บ อ่ะอัปเกรดต่อนะครับโอ้โหตัวนี้ damage 1,000 ทุกคน damage 1,000 แล้วนะครับ damage 1,000 ระยะอยู่ที่ 30 ระยะถือว่าไกลมากๆนะครับ ระยะแบบไกลมากแถม damage แรงด้วย cooldown 0.5 เองอะ โอเค อย่างนี้สบายเลยครับทุกคนเราสามารถมา เก็บระดับ Easy ได้ง่ายๆเลยนะครับโดยที่ไม่ต้องให้เพื่อนมาแบกนะครับเราสามารถแบกตัวเองได้เลยนะครับ อ่ะผมจะอัปเกรดมันต่อนะครับเดี๋ยวรอเงินอีกประมาณ500นะครับ อ่ะผมอัปเกรดต่อนะครับ 1,500 อู้ทุกคน damage 2,000 ระยะ 35 ระยะไกลมาก cooldown 0.4 โคตรตึงเฮ้ย ผมอยากได้แบบว่าเจ้า Titan Speakerman แบบอัปเกรดเลยอะทุกคนโอ้โหแต่แบบมันออกยากอะทุกคนเนาะ เนาะก็ต้องทำใจนะครับทุกคน จากคลิปที่แล้วนะครับก็มีน้องๆคอมเมนต์ในใต้คลิปที่แล้วเนาะก็บอกว่าถ้าเรามาเล่นคนเดียวเนี่ยเลือดมอนเลือดอะไรเนี่ยมันจะแบบว่าน้อยมากนะครับแต่ถ้าเรามากับเพื่อน 2 3 4 5 คนเนี่ยมอนก็จะยิ่งโหดขึ้นไปนะครับก็เหมือนแบบว่าเรามาเยอะมอนก็โหดเรามาน้อยมอนก็แบบว่าไม่ได้โหดมากนะครับก็อยู่ในระดับที่เรามาคนเดียวนะครับเพราะฉะนั้นแล้วผมคิดว่า ถ้าเป็นการเริ่มต้นนะเราควรที่จะแบบเอาเพื่อนโอ้โหดูเลือดบอสนะฮะการที่เรามาคนเดียวเนี่ยผมคิดว่ามันน่าจะมีคนมาแบกนะช่วงเริ่มเกมที่เรามาเล่นแรกๆนะเพราะว่าเราไม่มีตัวละครเนาะทุกคนเนาะ โอเคครับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเราน่าจะมาเจอกันอีกทีตอนอัปเดตที่ 61 นะครับทุกคนครับเดี๋ยวมีอะไรอัปเดตมาเกมนี้ผมก็จะมาแนะนำทุกคนละกันเอาเป็นว่าคลิปนี้เนี่ยต้องขอบคุณน้องๆทุกคนนะครับที่คอมเมนต์นะครับบอกเทคนิคอะไรต่างๆให้กับผมนะครับต้องขอบคุณทุกคนมากนะครับต้องขอบคุณอาจารย์ทุกคนเลยนะครับที่แบบว่ามาบอกผมว่าอย่างงู้นอย่างนี้ไม่ได้นะครับเอาเป็นว่าถ้าใครมีความรู้หรือแบบว่าข้อมูลแน่นๆอย่างนี้ก็อย่าลืมมาคอมเมนต์บอกผมด้วยนะครับเพราะว่าผมก็ไม่ค่อยรู้อะไรในเกมนี้เลยบอกเลยว่าแทบจะแบบเริ่มจากศูนย์เลยนะครับเอาเป็นว่าถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับแล้วผมอยากรู้ว่า ผมสามารถเทรดของให้น้องๆได้ไหมเนี่ย